โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปที่ 8 นะครับผมเรียกว่าใกล้จะจบซีรีส์กันแล้วนะครับสำหรับคอร์ส IB นะครับที่เป็น SMC Class นะครับจากเนื้อหาเต็ม 20 คลิป แต่สำหรับสมาชิก IB ที่สนับสนุนผมมาเนี่ยจะได้ดูถึงคลิปที่ 11 นะครับถึงแม้จะไม่ใช่ทั้งหมดแต่ผมกล้าการันตีเขาว่าเพียงพอต่อการเทรดแบบมากๆและมันเป็นของฟรีที่คุณได้จากการแค่สมัครพอร์ตมาเทรดกับผมเนี่ย ถ้าไปเรียนที่อื่นค่าสอนพวกนี้นะครับแน่นอนครับไม่ต่ำกว่าหลักหมื่นแน่นอนนะครับ คอร์สหลักพันที่ผมเคยไปซื้อมาหลายๆเพจใน Facebook ผมก็ลองซื้อมาเรียนเหมือนกันนะเพื่อจะเปรียบเทียบเนื้อหากันเนี่ย ก็บอกเลยว่า ก็เนื้อหาอาจจะมีใกล้เคียงกันบ้างนะครับแต่ว่าความเข้าใจหรือความตกผลึกแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เรียนคอร์สนี้ผมจบไปนะครับแล้วมีโอกาสได้ไปศึกษาต่อนะครับไม่ต้องตกใจถ้าเกิดว่าคำศัพท์ที่ใช้ไม่เหมือนกันหรือว่ามีบางอย่างคล้ายๆกันอะไรเงี้ยครับก็ลองยึดอันใดอันหนึ่งละกันที่คุณรู้สึกว่าโอเคเนาะ แต่สิ่งผมถ่ายทอดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ผมถนัดละกันนะครับแล้วที่ผมใช้จริงอยู่ทุกวันนี้เนาะ อ่ะนะครับในบทก่อนหน้านี้ครับ2 part เต็มๆเลยนะครับสำหรับ 6 7 เนี่ยเราศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้าง major และ minor ไปแล้วนะครับซึ่งสำหรับคลาส IB เนี่ยผมจะสอนแค่นี้ก่อนสำหรับ major minor นะครับเพราะว่าลึกกว่านี้เกินความจำเป็นแล้วครับเราไม่มีความจำเป็นต้องไป ลึกขนาดนั้นนะครับไม่ต้องไปดูแบบเมในไมในเมอีกทีซึ่งมันจะเยอะไปอันนั้นเอาไว้สำหรับ VIP แล้วกันเนาะเพราะว่าอันนั้นน่าจะต้องเรียนกันตัวต่อตัวนะครับถ้าอัดคลิปเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นภาพนะครับเพราะบนกราฟจริงๆเนี่ยอาจจะสับสนได้เนาะ แล้วถ้างั้นถ้าเราไม่มีเรื่องโครงสร้างแล้วผมจะสอนอะไรต่อล่ะมา เราจะมาพูดถึงเรื่องของโซนและจุดเข้ากันบ้างแล้วครับ หลายคนน่าจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าโอเคเวลาเราอยากจะเทรดเนี่ยครับเราต้องมีการตีโครงสร้าง minor มาก่อนแล้วก็ค่อยมาดูโครงสร้าง major อีกทีใช่ไหมครับถูกต้องนั่นคือสิ่งที่ต้องทำ step แรกครับ แต่หลังจากที่เรารู้แล้วครับว่าอ๋อฉันต้อง buy ต้อง sell เนี่ยเรารู้แล้วว่าต้อง buy แหละวันนี้หรือวันนี้ต้อง sell อะ แต่หลายๆคนก็จะเจอคำถามว่า แล้วต้อง buy ตรงไหนหรือว่าต้อง sell ตรงไหนล่ะ นะปัญหาคนจะมาโลกแตกกันตรงนี้ว่าแล้วฉันต้องเล่นตรงไหนล่ะมาวันนี้ผมจะมาไขข้อกระจ่างตรงนี้กันว่าถ้าเราต้องการตัดสินใจว่าเราอยากจะ buy จะ sell ตรงไหนเนี่ยต้องมีวิธีการดูหรือว่าการกรองยังไงเนาะเรามาดูไปพร้อมกันครับ step แรกครับก่อนที่เราจะพูดไปถึงการเข้าออเดอร์ครับอันดับแรกต้องมีโครงสร้างก่อนจำไว้นะ SMC แบบเราสำคัญสุดคือเรื่องโครงสร้างเนาะเพราะฉะนั้นเปิดกราฟมาก็ตีโครงสร้างซะก่อนแล้วกันไป มาหา major ชุดแรกของเราก่อนดีกว่าครับ โอเคนี่ผมไปแบบไวเลยนะคนที่มาถึงคลิป8ได้คุณต้องเริ่มตี major minor เป็นแล้ว อันนี้เป็น high minor นะครับ อันนี้เป็น low major นะครับ อ่ะ low นี้เป็น major ได้ยังไงครับเพราะว่า low นี้ส่งกราฟขึ้นมาจนทำลาย high ได้นะครับ x ตรงนี้ได้ มันก็เลยกลายเป็น low major นั่นเองนะครับโอเคต่อไปหา high major ต่อครับ อยู่ตรงไหนเอ่ยก็ไปกันต่อครับอันนี้ก็เป็น ไปโดนอะไรอันนี้ high minor ค่อยไต่ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปเนาะ อันนี้ low minor นี้ high minor low minor high minor low minor อันนี้ก็ยังเป็น high minor นี่ก็ยังเป็น low minor อยู่ แล้วก็นี่ก็เป็น high major ละ โอเค เพราะ high นี่ส่งกราฟมาจนทำลาย low ได้นะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ โอเค high นี้ก็เลยได้กลายเป็น major นะครับ โอเคครับ หลังจากเราเจอคลื่นแรกของเราแล้วครับ เวลาคุณเจอคลื่นแรกของตัวเองนะครับ ให้เรามองไว้ก่อนแล้วครับว่าคลื่นแรกของเราเนี่ยคือคลื่นหลักเสมอหรือคลื่นขยายนะครับ อ่ะ แสดงว่านี่คือการขยายครับ แล้วพอหลังจากการ x นี่คือการย่อนะครับ เพราะฉะนั้นย่อเสร็จเราจะต้องคาดหวังการขยาย แต่แน่นอนครับเวลาเราเทรดจริงเนี่ยเราไม่เห็นอนาคตถูกไหม เราไม่รู้ว่าราคามันจะไปไหนต่อ เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่เราจะทำครับก็คือเราจะต้องมีการมองหาจุดเข้าเทรดที่น่าสนใจครับว่า มันอยู่ตรงไหนหรือบริเวณไหนบ้างนะครับ ซึ่งวิธีการหา <coughs> จุดเข้าเทรดที่น่าสนใจเนี่ยหาได้หลายวิธีนะครับ ผมจะยกตัวอย่างวิธีที่ 1 ก่อนแล้วกันนะครับ วิธีแรกครับ เราเรียกวิธีนี้ว่าการแบ่งพรีเมียมกับ discount ครับ หรือหลักการ PD นะครับ ถ้าใครไปเรียนต่อใน ICT หรือว่าเคล็ดวิชาอื่นเนี่ยเขาจะใช้คำว่าเป็น PD นะ นะครับ มันก็คือเรื่องของ premium discount นี่แหละครับ หรือการแบ่งภาษาไทยเนาะ มันคือการแบ่งในส่วนของโซนราคาแพง และราคาถูกครับ หลังจากที่เราได้คลื่นแรกมาแล้วครับ จาก swing low ไปหา swing high เนี่ยครับ นี่คือ 1 คลื่นใช่ไหม นี่คือคลื่นขยายของเราปึ๊บ ทีนี้กฎของการย่อในคลื่นย่อนะครับ เขาบอกว่าการย่อนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ3ระดับนะครับ ก็คือ ย่อธรรมดาเนาะเดี๋ยวผมจะเขียนนะอย่างนี้นะ การย่อนะครับจะมีทั้งหมดประมาณ3ระดับครับ1ครับ ย่อมาบริเวณนะครับ 38.2 นะครับเราเรียกว่า ย่อสมบูรณ์นะครับ ก็คือย่อสำเร็จนะครับ ย่อแบบสำเร็จนะครับ ก็คือยืนยันแล้วว่าย่อได้แล้วครับย่อแบบสำเร็จ แบบที่2ครับก็คือย่อแบบสมบูรณ์ครับ ก็คือประมาณ 50% นะครับ จริงๆแล้วการย่อแบบสมบูรณ์เนี่ยนะครับจริงๆจุดเข้าหลายๆคนในหลายสำนักนะเขาจะนิยมเข้าตั้งแต่ 50% ลงไปเนาะซึ่งอันนี้แล้วแต่ดุลพินิจเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ ผมเรียกว่าเป็นการย่อแบบ สมบูรณ์เลยแล้วกันนะครับอาจจะเขียนไม่ถูกนะครับอย่าถือสานะครับสมบูรณ์ไปเลยอ่ะ เขียนไงว่าสมบูรณ์อ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันทีนี้ข้อ3ครับ ถ้าสมมุติว่าราคามันย่อต่ำกว่า 50% ลงไปอีกครับอีกจุดที่ผมจะสนใจเลยคือประมาณ 70% นะครับ 7.5 ถ้าย่อมาต่ำกว่า 70% นะครับคือย่อเยอะละ นะครับ เพราะงั้นจุดเข้านะครับอยู่ที่ว่าเราเนี่ยพอใจในจุดเข้าระดับไหนนะครับยิ่งเราเข้าในตรงราคาสูงนะครับ SL ก็ยิ่งกว้างนะครับยิ่งเข้าตรงราคาต่ำ SL ก็ยิ่งน้อยนะครับผมจะใช้ Fibo นะครับในการแบ่งนะครับราคาถูกราคาแพงนะครับเอาเรากราฟ Fibo ขึ้นมาเนาะ เลขที่ผมใช้นะครับจะเดี๋ยวผมปิดให้หมดก่อนเนาะ เราจะใช้แค่นะครับ0กับ100ก่อนครับ0กับ100นะครับเอาไว้ทำอะไรครับ100ครับคือปลายทางของการย่อนะครับคือย่อครบ 100% เนาะ ส่วน0คือจุดเริ่มต้นของการย่อครับว่ามันจะย่อไปเท่าไหร่จาก0ไปหา100เนี่ยเนาะ ก็คือเราจะใช้วัดจากคลื่นหลักนะครับนี่คือคลื่นขยายของเรา นี่ขยายไปวืบจนจบการขยายครับแล้วเริ่มย่อจุดเริ่มย่อก็คือ0ครับแล้วเราก็เอาปลายทางคือ100เพื่อจะวัดว่ามันย่อไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะงั้นพูดถึงจุดเข้าที่ดีนะครับผมจะแบ่งเป็น3ระดับครับระดับแรกคือย่อแบบทั่วไปครับย่อแบบสำเร็จแล้วนะครับยืนยันว่าย่อเสร็จแล้วก็คือ ประมาณเลขแรกก็คือ1ไม่ใช่1สิ <laughs> ขออภัยครับ 0.382 นะครับ ก็คือ 38.2% ประมาณตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นบริเวณแรกครับที่ราคาถ้าย่อมาถึงตรงนี้แสดงว่าราคาเนี่ยยืนยันได้ระดับหนึ่งนะครับว่ามีการกลับตัวหรือเริ่มมีการย่อแล้วนะครับเป็นเลเวลแรกนะครับ ซึ่งก็เป็นจุดแรกที่คนนิยมเปิด buy กันหรือเริ่มรับราคาเป็นมาแรกนะครับแต่ จะใช้ในหลอตที่เบามากๆเพราะว่า SL มันค่อนข้างที่จะไกลนะครับถ้าเทียบกับ SL ใต้100แล้วการกด buy ตรงนี้เนี่ย SL ใต้100ถือว่าค่อนข้างไกลเนาะ เป้าที่2ครับคือการย่อโดยสมบูรณ์นะครับก็คือย่อมาได้ครึ่งทางนั่นเองนะครับจาก 100% ขึ้นมาหา0เนี่ย0เนี่ยย้อนกลับมาได้ครึ่งทางนะครับคือ 0.5 นั่นเองคือบริเวณนี้ ครับ 0.5 นะ นี่คือบริเวณครึ่งทางครับการแบ่งครึ่งทางคือการแบ่งระหว่างโซนข้างบนเนี่ยคือราคาแพงข้างล่างคือราคาถูกครับแบ่งครึ่งเนาะ ครึ่งล่างลงมาคือราคาถูกด้านบนคือราคาแพง อย่างเคสนี้ครับคลื่นของเราคือคลื่นขาขึ้นเราต้องมอง buy ใช่ไหมครับ buy ภาษาไทยแปลว่าการซื้อของให้ดียังไงก็ต้องซื้อของถูกครับ เราอาจจะรอราคาลงมาในช่วง 50% ก่อนเพื่อรอของถูกครับแล้วค่อยกด buy ไปเพราะงั้นตามหลักสไตล์การเทรดของ Side MC ครับจะนิยมเริ่มเทรดที่50เป็นหลักนะครับ อาจจะมีบางคนกดที่ 38.2 บ้างนะครับสำหรับบางคนที่อาจจะกลัวตกรถอะไรอย่างนี้เนาะแต่ถ้าถามผมแนะนำนะผมก็จะแนะนำที่ให้เริ่มที่ 50% เป็นต้นไปครับจุดเข้าเราจะเป็นจุดเข้าที่ค่อนข้างได้เปรียบเพราะว่าเริ่มได้ในของที่เริ่มราคาถูกแล้วครับ เพราะว่าเข้าครึ่งเข้าตรงนี้เนาะ SL 100 นะครับ TP ที่0มันจะได้ SLTP ที่ระยะพอๆกันนะครับในรูปแบบของเบสิกก่อนเนาะ ประมาณนี้ ทีนี้ครับ ระดับสุดท้ายครับสำหรับคนที่อยากได้ของดีนะครับก็คือตั้งแต่ 70.5% ลงไปนะครับ ก็จะเป็นเลเวลที่3ที่ผมจะรอนะครับคือ 0.705 นะ ประมาณ 70.5 ครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับซึ่งหลายครั้งอย่างเคสนี้ก็จะเห็นว่าเราตกรถนะครับราคาลงมาไม่ถึงเนาะแล้วเราก็ตกรถไปนะครับก็ต้องอดนะครับก็อดเล่นไปนะครับอย่างเคสนี้แต่ข้อดีของการรอ 70.5 คือ SL มันน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะหาตัวอย่างที่ได้เล่น 70.5 ให้ดูด้วยเนาะอ่ะเรามา follow กราฟไปครับอย่างที่เรา buy ไปแล้วเนาะเรา buy 50 ก็ TP ไปแล้วนะครับก็ run ไปตรง TP เนาะ ก็พอราคา break high ได้นะครับ มันเป็นการไปต่อเนาะก็เขียนว่า BOS ครับ เพราะ BOS คือการไปต่อนะครับ ไม่ได้ CHoCH เนาะมันไปต่อ low นี้ที่เป็นการเริ่มขยายครับ ก็ได้กลายเป็น major โดยอัตโนมัติเหมือนกัน กลายเป็น major ตรงนี้ แล้วราคาขึ้นไปครับ ดูซิว่าจะสร้าง high major ได้หรือเปล่า ตรงนี้ครับ ถ้า high นี้จะเป็น major ได้ครับ ต้องลงมา x อะไรเอ่ย ตรงนี้ไม่มี high ตรงนี้ไม่มี high เนาะ เพราะว่า 3 ไม่ชนะ 1 ถ้าจะ x ตัว x ตรงนี้ครับ ถ้าจะ x ตัว x ตรงนี้ให้ได้ ซึ่งปรากฏว่ามัน x ไม่ได้นะครับ แล้วขึ้นต่อ เพราะงั้น high ตรงนี้ยังไม่เป็น major นะ ถ้า x ไม่ได้แสดงว่ายังไม่เป็น major ครับ ยังเป็น minor ธรรมดาอยู่ ก็ไหลไปครับ เนี่ย low minor high minor low minor high minor low minor แล้วก็น่าจะขึ้นยาวเลยนะครับเนี่ย อ่ะผมมองไปอย่างนี้เลยแล้วกัน โอเค แล้วก็ผมเพิ่งจะมามีนะครับ swing high major เนี่ยก็น่าจะบริเวณนี้ครับ ก็คือ low นี้ของเราโดนทำลายเนาะ อ่ะเดี๋ยวเก็บความรู้นิดหนึ่งนะครับ เผื่อบางคนสงสัยทำไม high นี้ถึงไม่เป็น major ครับโค้ดดูดีๆนะ ถึงแม้ว่า high นี้จะลงมาทำลาย low ได้ครับ แต่มันเป็น major ไม่ได้ เพราะคำว่า high คือสูงสุด สูงสุดเนี่ยไอ้นู้นมันสูงกว่านะครับ ถ้าเราวัดดีๆนะ นี่คือขึ้นขยายครับ แล้วถ้าเกิดคุณไปนับว่าอันนี้เป็นการย่อ ถ้าคุณไปนับว่านี่เป็น high นะ คุณจะลากเส้นอย่างนี้เหรอ มันแปลกๆปะ <laughs> แล้ว high นี้หายไปไหนอะใช่ไหมนึกออกไหมครับ มันเป็นไม่ได้นะครับ อย่างนี้ไม่ได้เนาะ ก็ high ที่ถูกต้องก็คือต้องเป็นบนนี้เลยนะครับ บนยอดนี้เลย โอเค เพราะงั้น high นี้สามารถส่งกราฟลงมาจน x low นี้ได้ครับ high นี้เลยกลายเป็น major เนาะ เพราะงั้นคลื่น major ปัจจุบันของเราคือคลื่นนี้ครับ ก็คือจาก low นี้นะครับ มาถึง high นี้ และนี่คือการย่อครับ เราจะคาดหวังการขยายเพื่อขึ้นต่อนะ ต่อไปเราจะ buy ตรงไหนครับ ลองเอา Fibo มากางดูครับ ข้างล่างคือ 100นะ ก็คือจุดจบนะครับ จุดเริ่มย่อคือ 0 นะครับ จุดที่เพื่อนๆสามารถ buy ได้ก็จะมี 1 ครับ 38.2 นะครับ แต่ถ้าให้ดีเลยก็คือ 50% ซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนที่ราคามันลงมา x เนี่ยครับ ตอนที่ราคามันลงมา x เนี่ยครับ มันอยู่ต่ำกว่า 50%พอดี หมายความว่าเพื่อนๆสามารถกด buy มาแรกได้เลยนั่นเองครับ ตั้งแต่ต้น x เนาะ ข้อควรระวังนะครับ เป็น trick นะครับ ห้ามกด buy นะครับ ถ้าราคายังไม่เกิด high major นะครับ ให้รอให้เกิด x ก่อนแล้วค่อย buy นะครับ ดีที่สุดนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายเหตุผลให้ว่าทำไมถึงห้ามเนาะ ก็ buy ไปครับ TP ก็ที่ high เดิมเนาะ พอเราคาดหวังของการเกิดอะไร การเกิดขึ้นขยายต่อไป นี่คือขยายนะครับ นี่คือย่อ 50%แล้วก็ขยายต่อนะครับ เพื่อหวังให้มันเกิด BOS ต่อไปเนาะ ตอนนี้ราคาขยายขึ้นมาแล้วครับ ก็ยังไม่ถึง TP เนาะ เพราะว่า TP เราอยู่ตรงนี้ TP เราอยู่ตรงนี้นะครับ เราคาดหวังว่าจะเกิด BOS ตรงนี้นะ สัก AU ตอนนี้ที่ถือมาก็ยังบวกอยู่นะครับ แต่ว่าราคาย้อนกลับมาซะเสียวเลย ประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างของการเข้าเทรดนะครับ ด้วยการเอา Premium Discount เข้ามาดูนะครับ ใครจะเข้าที่ 38.2 ก็ได้ แต่ว่าจุดที่ดีที่สุดอยากให้ต่ำกว่า 50 ลงไปนะครับ ยิ่งถ้าได้ต่ำกว่า 70 ด้วยจะดีมากนะครับ จะเป็นจุดเข้าที่ perfect เพราะ SL มันต่ำเนาะ ทีนี้เมื่อกี้ผมพูดค้างเอาไว้ว่า ถ้าราคายังไม่เกิด X ครับ อย่าเพิ่งเข้าออเดอร์เด็ดขาด เหตุผลเพราะอะไรครับ เรามาลองดูกันนะ สมมุติว่านะครับ เพื่อนๆได้ swing high major มา อย่างนี้ โอเค high นี้ครับเป็น major ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่ามัน x low ตรงนี้ได้นะครับ โอเค ทีนี้ครับราคาก็ลงมาครับ ลงมายาวเลยปุ๊บ ทีนี้ครับ การที่เราจะตี Fibo ได้ครับ เราต้องเกิดจากการจับคู่ระหว่าง high กับ low ถูกไหม ทีนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าถ้า low นี้ของเราอ่ะ อันนี้นะ จะเป็น major ได้ครับ มันต้องขึ้นไป x อันนี้ก่อน ใช่ไหม มันต้องขึ้นมา x อันนี้ก่อน มันถึงจะยืนยันว่าไอ้ low เนี้ยเป็น major เราถึงจะสามารถจับคู่ในการตี Fibo อย่างนี้ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆใจร้อนครับ ไม่รอให้มัน x ก่อนครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าราคามันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว แล้วเพื่อนๆอาจจะไปตี Fibo แบบใจร้อนอ่ะยังราคายังไม่เกิด low เลยเพื่อนๆไปตี Fibo แล้ว แล้วเพื่อนๆไปคิดเอาเองว่าเฮ้ย ตอนนี้ราคามัน 50%แล้วนะ เพื่อนๆไปแห่ sell อ่ะเพราะคิดว่าแบบราคามันเริ่มแพงละ กด sell อย่างเงี้ย SL ไว้อย่างเงี้ย ถามว่ามันบวกไหมมันอาจจะบวกครับ ก็คือราคาอาจจะดอดาวคือเราโดนลากไปจน x แล้วค่อยลงใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็กำไรนั่นแหละครับ แต่มันจะดีกว่าไหมอ่ะ ถ้าเพื่อนๆรอมัน x ก่อนนะครับ แล้วไปเอาราคาสูงๆกว่า เช่น ตรง 70.5 แบบเนี้ย เนี่ยให้ราคา x ก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อย sell ลงมา <coughs> แล้วค่อย sell ลงมานะครับ ขอไปเสียงเริ่มหายละ ถ้าแบบนี้ครับ SL ของเราจะต่ำลงเห็นไหม ได้กำไรที่เยอะขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นการรอให้ราคา x ก่อนครับ แน่นอนครับว่ามันจะได้จุดเข้าที่ดีกว่านั่นเองเนาะ นี่คือการหาจุดเข้าแบบแรกนะครับ คือการเอา Fibo เข้ามาช่วยนะครับ ในการแบ่งราคาถูกราคาแพงเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างกรณีที่เราได้ไม้ราคาดีๆบ้าง เช่นแบบระดับประมาณ 70 แล้วกันเนาะ ซึ่งไม้ 70 เนี่ยผมเพิ่งได้ไปในทองคำเนาะ เดี๋ยวไปดูทองคำกัน หน้าตาของการ buy 70 ของทองคำคือยังไงนะครับ คือเซตตรงนี้นะครับนี่ผมยกตัวอย่างไปแล้วนะจริงๆในบทก่อนหน้านี้ low ตรงนี้เป็น major นะครับ low นี้เป็น major ทำไมเป็น major เพราะว่ามันสามารถ x high อันนี้ได้นะครับ X high นี้ได้ ผมมองนะ โอเค <coughs> เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใคร recheck นะครับ อาจจะมองว่าเป็นไม่ได้ก็ได้เพราะว่า high นี้ x low ยังไม่ได้เนาะ เดี๋ยวผมหาจุดที่แบบสามารถมองชัดๆดีกว่านักเรียนจะได้ไม่งง มองชัดๆ มองชัดๆ อันนี้ยังไม่ x อ่ะ อันนี้ดีกว่า ผมมองว่า low นี้ครับเป็น major ได้นะครับ low นี้เป็น major เพราะว่ามันสามารถ x high นี้ได้อ่ะทุกคนน่าจะตามทันนะแบบนี้น่าจะมองชัดกว่า เวลาการหา major ครับหา major ตัวเองให้เจอครับเอาในสไตล์ตัวเองนี่แหละครับเราจะได้อ่านกราฟตัวเองออก และ high นี้ก็เป็น high major ครับเพราะว่า high นี้สามารถ x low นี้ได้ เพราะงั้นพอเพื่อนๆหา high low major คู่แรกของตัวเองเจอแล้วครับให้นับมันนะครับเป็นคลื่นหลักเสมอ เพราะงั้นหลังจากการย่อนี้เราต้องหาจังหวะ buy ขึ้นไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะ buy ตรงไหนดีก็เอา Fibo มาช่วยครับแบ่งราคาถูกราคาแพง ปลายทางการย่อครับของคลื่นหลักเนี่ยก็คือ100จุดเริ่มย่อคือ0ครับเริ่มย่อลงมา เราจะเข้าที่นะครับ 38.2 ก็ได้สำหรับใครที่มันเป็นสายรีบเนาะแต่อย่างที่ผมบอกนะถ้าเราจะเล่นรอให้ราคา x ก่อนครับไม่ต้องรีบโอเคพอ x แล้วเราจะเข้าที่50ก็ได้ครับแต่อย่างเคสนี้ผมยกตัวอย่างว่าผมเข้าที่ 70.5 ครับเห็นไหมได้ราคาดีมากเลย ยิ่งลงมาถูกครับ SL เราก็ยิ่งน้อย อ่ะประมาณนี้ นะครับ เห็นไหม run ไปราคาก็พุ่งขึ้นไปนะครับนี่ก็ TP แบบ 1R ได้แล้วนะแต่ถ้ารอที่ high เดิมครับรอที่ high เดิมนะยังไม่ถึงนะครับตอนนี้ราคาดอดาวลงมานะครับเกือบโดน SL ไปแต่ก็ยังเนาะ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับมาหน้าไม้แล้วเป้าหมายของผมตอนนี้คือหวังให้ทองคำขึ้นต่อนะครับแต่ถ้ามันไม่ขึ้นแล้ว CHoCH ก็ยอมครับก็เปลี่ยนหน้าเป็นหน้า sell ต่อ แต่แผนตอนนี้ที่เห็นคือนี่คือขยายครับ ปัจจุบันคือการย่อคาดหวังให้เกิดการขยายต่อไปครับเป็น break of structure ขึ้นแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ขยายล่ะ ถ้าสมมุติว่ามันลงย่อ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 จนเบรกได้นะครับก็จะเป็น CHoCH แทนนะครับผมก็จะวางแผนในการ ย่อเข้ามาแล้วก็ sell ฝั่งขยายต่อนะครับเป็นฝั่งลงต่อเนาะ ก็เราจะอ่านโครงสร้างอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มองหาจุดเข้าเนาะ ในบทนี้ครับจะสอนเน้นหลักก็คือในส่วนของการหา swing minor หา swing major แล้วก็รู้แล้วว่าต้อง buy หรือต้อง sell ใช่ไหมโดยการดูจากคลื่นของเราว่าคลื่นมันขึ้นขาขึ้นหรือขาลงจากนั้นเอา Fibo ครับมาแบ่ง premium discount ก็คือพยายามเล่นหลังจากการเกิด X หรือต่ำกว่า 50% จะดีที่สุดนะครับ 38.2 เล่นได้แต่ไม่ค่อยแนะนำนะครับไม้ที่ดีจริงๆอยากให้เริ่มที่ 50 เป็นต้นไปลงมาเนาะถ้าจะ buy ก็ต่ำกว่า 50 ถ้าจะ sell ก็สูงกว่า 50 ครับหรือดีที่สุดเลยก็คือสูงกว่า 70 นะครับแต่ว่าจะเจอไม่ค่อยบ่อยแต่ข้อดีคือเวลาได้ไม้เนี่ยโอกาสกำไรค่อนข้างสูง SL ต่ำนะครับประมาณนี้ก็ลองไปฝึกตี Major Minor กันดูแล้วลองฝึกการ Fibo กันดูนะครับว่า ราคาที่ดีของเราอยู่ตรงไหนและเดี๋ยวในคาบหน้าครับเราจะพาไปตะลุยการตีโซนแบบ POI กันแล้วครับว่า ใน 3 บทสุดท้ายนะครับระหว่างบท9 10 11นะครับจะเป็นเรื่องของจุดเข้าล้วนๆแล้วครับ เพราะตอนนี้พวกคุณเรียน 1-5 มาคุณต้องคิดหลอดเป็นนะครับตีแนวต้านเป็นมอง swing minor เป็นนะครับบท 6 7 8เนี่ยคุณต้องสามารถมอง major minor ออกแล้วหาราคาถูกราคาแพงเป็นแล้วสุดท้ายครับบท 9 10 11 ครับใน 3 part สุดท้ายเนี่ยคุณจะได้เรียนเรื่องของจุดเข้าครับการวางโซนการ confirm จุดเข้าต่างๆนะครับบอกเลยว่า 11 คลิปนี้คุณควรจะสามารถวางแผนเทรดได้ด้วยตัวเองแล้วก็รู้เลยว่าจะต้อง SL ตรงไหน TP ตรงไหนมีอันไหนเป็น liquidity มั่งตรงไหนเป็นจุดยั่วยุอะไรคือจุดเข้าที่ดีไม่ดียังไงบ้างนะครับ เพราะงั้นเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับ ฝึกฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ วิชานี้เป็นวิชาที่ยาก แต่ถ้าเกิดทำได้ก็ผมบอกเลยว่าผลลัพธ์จะน่าชื่นใจอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับผม